ปลูกชุดเดียวกันต้นเพื่อนไปขนาดนี้แล้วแล้วโดยรวมๆแล้วก็ไปรุ่นนี้หมดแล้ว แล้วบางต้นมาอยู่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะประเมินตั้งแต่สี่เดือนแรกแล้วครับ
อ่าเหรอ
สี่เดือนแรกถ้าถ้าปลูกไปปุ๊บอ่าถ้าทรงสวยๆอย่างนั้นนะพออนุโลม
นี่สองนี่
แต่ถ้าทรงอย่างเงี้ย เราไล่ไปเลยครับหนึ่งคือถามก่อนว่าคนปลูกหลายมือหรือเปล่า ถ้าปลูกหลายมือเขาเรียกว่าเปิดหน้าดินดูก่อนได้เลยว่าปากถุงมันลึกไหม
อืม
เช่นถ้าอันเนี้ยพี่ลองเปิดดูก็ได้ครับ ลองเปิดดูได้เลย ปากถุงลึกไหม ถ้าปากถุงเราจะสังเกตง่ายว่ามันจะสีออกแดงๆหน่อย ปากถุงเพาะ
เนี่ย อยู่อยู่ปากถุง
อ่า อยู่เหนือดินอยู่บนดินเลยใช่ไหมครับ
อยู่บนดิน
อ่า อยู่บนดินตัดเรื่องนี้ออกก่อนนะ ไล่ไปทีละเรื่องก่อน
อันนี้อยู่บน
หนึ่งคือถ้าอยู่อยู่ไม่ลึก อ่าถ้าลึกไปมาประมาณสักไม่เกินนิ้วอย่างเงี้ยพออนุโลม
นี่
แต่บางที่เนี่ยลึกไปสองนิ้วสามนิ้ว
ไม่อันนี้อยู่ปากถุง
อ่าอันนั้นคือปลูกลึกแน่นอนประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือต้องถามก่อนว่าปลูกตอนปลูกมาเนี่ย ต้นเล็กสูงต้นต้นสูงแค่ไหน พี่พี่หนุ่มจำได้ไหมครับ พี่หนุ่มมาปลูกเองไหม
ใช่ครับ
สูงแค่ไหนครับ ตอนนั้น
ประมาณประมาณ
เมตรหนึ่งถึง
ประมาณเก้าสิบเมตรเมตร
อ่า
เมตรหนึ่งประมาณเมตรยี่สิบ
ถ้า ถ้าต้นประมาณสักไม่เกินหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยรากขดจะไม่ค่อยเจอ คราวนี้ต้องถามแล้ว
ตัดรากออกหมด
อ่าอันนี้ตัดรากขด
อ่ะ
อ่า เพราะนั้นเรื่องที่สองเราก็ตัดทิ้งแล้วหนึ่งคือปลูกลึกไม่ไม่ใช่สองคือรากขดเราก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งในที่นี้ต้องย้ำเพื่อนๆด้วยครับ เพราะบางทีเนี่ย เราตัดตูด
ใช่ตัดตูด
แล้วได้ล้วงไหมครับ
เห็นเห็นมันขดก็ตัดขดออก
อ่า คือส่วนใหญ่เนี่ยผมผมเล่าไว้เผื่อถ้าถ้าปลูกต้นซ่อมนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยที่ร้านเนี่ยเขาทำถุงเล็กไว้ แล้วมันม้วนไปรอบนึงแล้ว แล้วเขาก็เปลี่ยนถุง แล้วมันก็ลงไปอีก แล้วบางทีเราไม่เห็นเลยว่ามันม้วนอยู่ตรงกลางถุง
อ๋อมันม้วนอีกรอบนึง
อ่ามันม้วนอยู่ตรงกลางถุง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนรุ่นใหม่ๆตัดตูดยังไม่พอ ต้องล้วงไปประมาณครึ่งถุง แล้วก็จับดูว่ามันม้วนไหม
อ๋อ
มีไหม
อ่า อันเนี้ยถ้าเราปลูกต้นสูงหน่อยนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือรากขด ถ้าเราชัวร์ว่าเราตัดก็ตัดประเด็นนี้ออก สามคือเรื่องดิน ดินก็ผมดูแล้วมันไม่เหนียวอะใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ใช่ดิน
ชุดนี้ไม่ใช่ดินเหนียว ส่วนใหญ่อะโซนอีสานจะเจอคือพอมันปลูกได้สักระยะหนึ่งพอเข้าอีกปีหนึ่งยืนนิ่งเลย เพราะรากมันไปไม่ได้ดินมันเหนียวจัดนะครับ เพราะนั้นสามเรื่องนี้เราจะไล่ดูก่อน คราวนี้เราไล่สามเรื่องหนึ่งไม่ปลูกลึกรากไม่คดแล้วก็ดินก็สภาพดีสี่เดือนเขาจะประเมินเลยครับ ถ้าไปไม่ทันเพื่อนเขาเปลี่ยนเลย เพราะอะไรครับหนึ่งคือร้อยต้นเนี่ยมันจะหลุดต้นพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์มาสองถึงสามต้น
อืม
อ่า อันนี้โดยโดยสถิติเลยนะ ลองถามสวนแปลงใหญ่ๆเลยครับ ปลูกกันเนี่ยที่ผมไปดูอย่างล่าสุดเนี่ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยไร่อย่างเงี้ย หรือว่าสองร้อยไร่ แต่ว่าโดยเปอร์เซ็นต์เขาเนี่ยเขาจะประเมินเลยทุกสี่เดือน ถ้าสี่เดือนปุ๊บไม่ทันเพื่อนแล้ว เพราะทุกอย่างเราบำรุงเหมือนกันหมดใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ได้
อาหารเราก็ให้เหมือนกัน ปุ๋ยเราก็ให้เหมือนกันฉีดยาก็ฉีดยาเหมือนกันเนี่ย
ทำไมไม่ยอมโต
อ่ามันไม่ยอมโตเพราะนั้นเนี่ย อ่าเราก็เลยเราก็เลยจะประเมินถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยถ้าใช้ปุ๋ยเราตั้งแต่แรกก็จะประเมินสี่เดือน
ค่ะ
แต่สมมุติว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เจอปุ๋ยเราเนาะอาจจะบำรุงมาไม่ถูกวิธี แล้วก็ต้นพันธุ์มันไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยเราก็จะให้โอกาสเขาประมาณสักสองเดือน แต่ถ้าสองเดือนแล้วทั้งทองล้นทั้งสูตรหนึ่งทั้งหิวแล้วอย่างเงี้ยแล้วยังไม่ไปเนี่ย
ค่ะ
สองเดือนแล้วเปลี่ยนได้เลย <laughs> เพราะต้นอย่างเงี้ยอ่าผมผมบอกเอาตรงๆเอาซื้อซื้อต้นที่มันสูงประมาณเนี้ย แล้วแค่ปีเดียวมันก็ทันเพื่อนแล้วครับ
อืม
<laughs> ปีเดียวก็ทันเพื่อนแล้ว
ถ้างั้นสองต้นนี่คงต้องโดนอะ
อ่า เนี่ยดูดูผิวได้เลย กร้านมาก เนี่ยกร้านมากเลยเดี๋ยวลองดูครับ ถ้าเกินสองเดือนแล้วผมแนะนำให้เปลี่ยน
ครับ
ไม่ มันมันเสียเวลาครับมันมันมันสู้
มันไม่น่าใช่สองเดือนนะ มันเลยแล้วอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อันนี้มาซ่อม
อาจารย์บอกว่าให้เวลาอีกให้เวลาให้เวลาซ่อมตัวเองสองเดือน
อ๋อ
อ่าตั้งตั้งแต่ใช้ทองล้นนะถึงสองเดือนนะยังครับ ถ้าถึงแล้วก็ไม่ต้องแล้วครับ
เกินแล้ว
ถ้าเกินนะเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนเลย
เกินแล้ว
เสียเวลาแล้ว
อ่า
ไม่ทันเพื่อน
ยิ่งถ้าต้นคู่เนี่ยสำคัญมากครับ อย่างต้นคู่เนี่ย อีกต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ทันนะครับ